สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือเวลา 8 โมงกว่านะคะ หลังจากที่ไปจับคลิปแถวหน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ ก็จะพามาชมห้าง C&A ตอนนี้เขายังไม่เปิด มันก็เลยไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็คนก็เดินไปโรงเรียนกันจนหมดแล้ว มันไม่มีพลุกพล่าน ป้าก็เลยถือโอกาสนะคะ ตรงนี้คือห้างสรรพสินค้าที่ว่าราคาเป็นกันเองนะคะ จับต้องได้ ไม่ถึงกับแพงมากมายนะคะ มีทุกระดับนะคะ มีทุกวัยนะคะ ตอนนี้ 15% นะคะ เจ้าของเป็นชาวเนเธอร์แลนด์รู้สึกนะคะ นี่เลยนะคะ ทำไมป้าถึงกล้าถ่ายตรงนี้รู้ไหม มันติดป้ายก็จริงนะคะ แต่ว่ามีตำรวจอยู่ นั่นไงคะ ตำรวจใส่เสื้อสีส้มตรงนั้นนะคะ นี่ไง เขาเดินอยู่ตรงนั้นนะคะ ป้าก็เลย นี่ตำรวจจุ้ยอยู่ตรงนั้นนะคะ มีรถจอดด้วย ป้าก็เลยกล้า ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้คนพลุกพล่านมากนะคะ พลุกพล่านมากๆ เลย ป้าก็เลยตรงไปนะคะ ตรงไปที่ไกลนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเลยเนาะ เลย 8 โมงมาแล้วอะ คนก็จะน้อยแล้วนะคะ คนก็จะไม่ค่อยมากแล้ว เดี๋ยวป้าให้ดูเนาะ นี่คือตอนเช้านะคะ ตอนเช้านะคะ 8 โมงกว่า ช่วงเวลาแห่งความเร่งรีบ แต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะคะ มันผ่านไปแล้ว ก็จะเหลือไม่มากแล้วนะคะ พอมีประปรายนะคะ ประปราย ป้าก็จะถ่ายตรงนี้นิดนึงนะคะ ทำไมถึงกล้ามาตรงนี้ทุกคน มันก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะ ปกติเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เก้าอี้มันจะเป็นที่ว่าสงบมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นแหล่งสีเทา นี่ ตอนนี้ร้านค้าตรงนี้จะปิดนะคะ เขาก็เลยมาเพ้นท์ คนที่นี่เขาชอบเพ้นท์ ข้างบนก็เป็นที่จอดรถนะคะ ที่ป้าเคยถ่ายอยู่ตรงหน้าวงเวียนที่ป้าถ่ายนะคะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้เป็นร้านขายเครื่องหนังค่ะ เครื่องหนังรองเท้านะคะ ตรงเนี้ยนะคะ กระเป๋ารองเท้าทุกอย่าง แล้วตรงนั้นก็จะเป็นคาเฟ่ เป็นที่ดื่มกินจนตลอดทั้งแนวทั้งแถวเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะทุบค่ะ จะรื้อนะคะ ตรงนี้มันก็เลยเป็นแหล่งสีเทานะคะ คนก็จะมาชอบอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกอาชีพเลยนะคะ คนน้อยแล้วค่ะ ไม่เหมือนกับเมื่อเช้านะคะ ไปดูเนาะ ให้ดูนิดหนึ่งนะคะว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง รถเมล์ก็จะไม่แน่นแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้แน่นเอียดนะคะ คุณตำรวจอยู่ตรงนี้สองท่านนะคะ รถจอดอยู่ เราจะไม่ยุ่งนะแต่ป้าอุ่นใจ แต่มันก็มีนะ มีสีผิวอยู่ 3-4 คน เขาอาจจะรอญาติรออะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือถนนละ ซอยละลายซับนะคะ ที่เราไปไลฟ์ เมื่อวานนี้ก็คือข้างหลังนะคะ ที่เป็นอำเภอนะคะ เป็นอำเภอหรือเป็น ป้าเรียกไม่ถูก นะคะอบต. นี่นะคะ ป้าให้ชม ตอนนี้ป้ากล้าค่ะ มีตำรวจอยู่ ป้ากล้า ไม่รู้ ใกล้ใบไม้นี่ใกล้ใบไม้จะร่วงแล้ว แต่เขายังไม่เปลี่ยนสีนะคะ เป็นบางจุดนะ บางจุดที่เขา ไวเขาก็ไวนะคะ คนก็จะไม่ค่อยพลุกพล่านแล้วทุกคน คนก็จะเหลือน้อยแล้วนะคะ รถเมล์ก็ไม่แน่นเหมือนเมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้าแน่นมากเลยนะคะ ก็จะให้ดูเนาะ สถานีรถไฟ ตำรวจก็อยู่ปากกล้า เขาก็มาทำตามหน้าที่ ทำตามหน้าที่ โอ้รถเมล์มายูเทิร์นตรงนี้ป้าเพิ่งรู้ ปกติ อ๋อเขาอ้อมเพราะว่าสถานีรถไฟกำลังปรับปรุงค่ะ ปกติสายนี้นี่ จะมาจากหน้าลาก้าเลยนะคะ ป้าไม่ได้ใช้รถเมล์นานแล้วนะคะ ป้าให้ชมนะ เป็นรูปปั้นเนาะ เต้น ที่ว่ากำลังก่อสร้าง นะคะ ก็จะอนุรักษ์กำแพงข้างหน้านะคะ คนก็จะไม่มากแล้วนะคะ โอ้ยมีเพลงว่ะ <laughs> ป้าก็ โอ้ยเนาะ อันนี้คือ parking นะคะที่จอดรถเนาะ โอ้ยไปตรงไหนก็มีแต่เพลงมีแต่เพลงมีแต่เพลง ป้าขอจบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะคนตำรวจมองนะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ โอ้โอ้อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้